ทุกคนวันนี้เรามาทำเมนูคัตสึหมูสะเต๊ะแซนด์วิชกันนะ เริ่มจากทำ peanut butter สเต๊ะก่อนเลย ใช้นมข้นจืด 100 ml ผสมกับผงสเต๊ะสำเร็จรูป 1 ซอง เคี่ยวจนเขามี texture ข้นหนืดนะ จากนั้นก็ให้เราเติมเกลือไปนิดนึง แล้วก็ไปตวง peanut butter แบบหยาบใช้ทั้งหมด 40 ml นะก็ผสมรวมร่างกันได้เลยจ้ะ ทีนี้ก็ไปทำน้ำหมักหมูสเต๊ะกันบ้าง ใช้ขมิ้นผง 1 ช้อนชา ผงแกงกะหรี่ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลอีก 40 กรัม ผงปรุงรสหมู 2 ช้อนชานะ ฟังทันกันหรือเปล่า ต่อด้วยนมข้นจืด 100 ml ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดาอีก1ส่วน4ช้อนโต๊ะนะ คนให้เข้ากันเลย จากนั้นก็ไปหั่นหมูสันนอกกัน เอาหนาประมาณ 1 นิ้วนะ แล้วก็เอาส้อมจิ้มจิ้มให้ทั่วเลย โรยเกลือให้ทั่ว จากนั้นเราก็จะเอาไปจุ่มในน้ำหมักของเราอย่างนี้ได้เลยนะ กดให้จมลงหน่อยแบบนี้คือใช้ได้ เราจะแช่ไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะทุกคน ระหว่างนี้เราก็จะไปทำน้ำดองหอมแขกกัน ตวงน้ำส้มสายชู 125 ml น้ำตาล 175 กรัม แล้วก็เกลืออีกครึ่งช้อนโต๊ะ ต้มให้เดือดแบบนี้ จากนั้นก็พักให้เย็น แล้วก็ใส่หอมลงไปได้เลยจ้า แช่ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงก็พร้อมทานแล้ว มาทีนี้พอเนื้อหมูได้เราก็เอาไปคลุกกับแป้งแห้ง เราจะใช้ all purpose flour นะ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์นั่นแหละ เอาไปคลุกกับไข่ให้ทั่ว แล้วก็ไปคลุกเกล็ดขนมปังต่อได้เลยจ้ะ กดให้แน่นๆหน่อย ทีนี้ก็ตั้งไฟอ่อนแล้วก็โยนลงไปได้เลยทอดจนเป็นสีเหลืองทองเลยนะ เขาจะมีความอมน้ำตาลเล็กๆ เพราะว่ามันเป็นหมูหมักนะทุกคนไม่ต้องตกใจน้องไม่ได้ไหมมาจ้าขอเปิดตัวขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีต
ยิ่งกัดยิ่งเพลินยิ่งสัมผัสถึงโฮลวีตแถมมีคุณประโยชน์ดีๆจากธรรมชาติ
คือตัวนี้เขาเป็นทางเลือกสุขภาพเลยนะทุกคน
แต่เราเลือกเพราะความอร่อยนะ
พอปิ้งเรียบร้อยแล้วก็เอามารวมร่างกัน ทา peanut butter สเต็กของเราลงบนขนมปังได้เลยนะ แล้วก็บีบมัสตาร์ดลงไป ทีนี้ก็ตบด้วยหมูคัตสึของเราลงไปได้เลย
โอ้ชิ้นโตมาก
ตบด้วยผักสลัดหอมดองแล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมปังของเราจ้า ผ่าครึ่งซะหน่อยเพื่อความกินง่าย ไปจ้า
โอ้ชิ้นใหญ่จุกๆน่ากินมาก
ไหนลองชิมหน่อยสิ
อุ้ย
ขนมปังนุ่มๆกับหมูกรอบๆ
หุยแล้วมันเป็นกลิ่นหมูสะเต๊ะเลยอะทุกคน
อร่อย